บทที่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าลูกชายสามคนที่แท้ไม่ใช่ลูกของเขาสักคนเลยจริงๆ เขาอดไม่ได้ที่จะก้มหน้าด้วยความเจ็บปวด สวรรค์ฉัน ฉันทำอะไรผิดฉัน ฉัน หลังจากพูดจบเขาก็ทรุดตัวลงนอนกับพื้นในทันใด ร้องไห้เสียงดัง เหอหยวนเจียง ก็ผงะไปเช่นกัน ตอนแรกเขาคิดว่าเย่เฉินจงใจยั่วชายชราคนนี้ให้โกรธ แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เขารีบถามเย่เฉิน เย่เฉิน นี่ เกิดอะไรขึ้น เย่เฉินยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ นั่นสินะเมื่อพิจารณาจากโงเห้งและเหรียญทั้งห้าเขาไม่ควรมีลูกชายเลย แล้วสามคนนี้โผล่มาจากไหนเห็นได้ชัดว่าผิดปกติ แต่ตอนนี้คดีคลี่คลายแล้วเขาคงทำใจไม่ได้จริงๆ เหอหยวนเจียงอดไม่ได้ที่จะถามว่าการดูข้อเท็จจริงโดยการดูดวงนั้นแม่นยำจริงหรือ น่าทึ่งขนาดนั้นเชียวเหรอ เย่เฉินยืนขึ้นและดึงเหอหยวนเจียงออกไปในระยะไกล เขาพูดด้วยเสียงต่ำว่า ลุงเหอที่จริงผมแกล้งเขาผมไม่ได้ตั้งใจว่าปากนกปากกาของผมจะแม่นยำขนาดนี้ อ่า เหอหยวนเจียงพูดอย่างตกตะลึง นี่ แสดงว่าฉันถูกหลอกเหรอ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ขนาดเรื่องของตัวเองยังไม่รู้เลย เป็นไปไม่ได้ที่จะไปทำนายให้คนอื่น เหอหยวนเจียงถามอีกครั้ง แล้วสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับความยากลำบากลูกสาวของลุงล่ะ เย่เฉินโบกมือของเขา มันใช่เรื่องหลอกลวงอย่าไปสนใจเลย เหอหยวนเจียงถอนหายใจโล่งอกเมื่อได้ยินเรื่องนี้ นอกจากนี้เขายังพบว่าชายชราหมอดูเป็นคนโง่เขลาจริงๆ ดังนั้นความตึงเครียดในหัวใจของเขาจึงบรรเทาลงอย่างมากในทันที เย่เฉินจำรูปแฉกที่เขาเพิ่งทำนายได้ และพูดกับเหอหยวนเจียงว่า ลุงเหอถ้าคูมีเวลาในตอนบ่ายให้ความสนใจกับข่าวสถานการณ์ในซีเรียให้มากขึ้นนะ จือชิวเข้าร่วมกองกำลังของรัฐบาลในการปฏิบัติการทางทหาร ดังนั้นผมเชื่อว่าความปลอดภัยก็พอรับประกันได้ในระดับหนึ่ง เฉกเช่นเดียวกันหากอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับเธอควรดูเบาะแสที่เกี่ยวข้องในข่าว เหอหยวนเจียง พยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวว่า สิ่งที่นายพูดนั้นสมเหตุสมผลแล้วลุงจะให้ความสำคัญกับข่าวในซีเรียมากขึ้น ฉันมีเพื่อนสนิทในสื่อหลายคนและพวกเขาทำงานในบริษัทสื่อรายใหญ่ หลายแห่งควรมีนักข่าวสงครามและเครือข่ายข่าว ฉันขอให้พวกเขาช่วยฉันใส่ใจกับข้อมูลนี้โดยตรง เย่เฉินรีบกล่าวว่า ถ้าคุณมีข้อมูลใดๆโปรดบอกผมโดยเร็วที่สุด โอเค เย่เฉินตรวจสอบเวลาและพูดว่า ลุงเหอกลับไปสอนได้แล้วผมก็จะกลับเหมือนกัน เหอหยวนเจียง ชี้ไปที่ชายชราที่นอนกลิ้งร้องไห้อยู่บนพื้นไกลๆแล้วพูดด้วยความสงสาร แล้วชายชราคนนี้ล่ะ เย่เฉินพูดอย่างช่วยไม่ได้ ผมคงช่วยอะไรเขาไม่ได้ก็เขาไม่มีลูกชายจะให้แก้ไขยังไงปล่อยให้เขาเข้าใจเรื่องนี้ช้าๆ เหอหยวนเจียงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และกล่าวว่า ถ้างั้นฉันไปก่อนนะวันนี้เราต้องติดต่อกันไม่ว่าใครมีข้อมูลอะไรเราจะต้องแลกเปลี่ยนกันโดยเร็วที่สุด ไม่มีปัญหาครับ เมื่อมองดูเหอหยวนเจียงข้ามถนนเดินเข้ามหาวิทยาลัย เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและพึมพำอย่างเศร้าๆ เหตุร้ายของเหอจือชิวใกล้จะเข้ามาถึงแล้ว และเหลือเวลาไม่มากสำหรับเธอแต่ฉันจะช่วยเธอได้อย่างไรฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนอีกอย่างฉันไม่รู้จะไปซีเรียยังไง รู้ไหมว่าสงครามอยู่ในซีเรียเริ่มขึ้นแล้ว สถานการณ์ปั่นป่วนเกินไปไม่มีเที่ยวบินตรงไปยังประเทศนี้จากเมืองใดๆในประเทศ ไม่มีแม้กระทั่งเครือข่ายบนอินเทอร์เน็ต ระบบการบินพลเรือนของซีเรียก็ได้หยุดลงโดยสมบูรณ์มานานแล้ว บางทีอาจต้องบินไปยังประเทศเพื่อนบ้านก่อน แล้วจึงค่อยหาวิธีเข้าประเทศโดยทางพื้นดิน อีกกรณีต้องใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปในการเดินทางหากมีอันตรายใดๆเกิดขึ้นก็คงจะไม่ทันการ บทที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ระหว่างทางนั่งแท็กซี่ไปโรงแรมป่านจินฮันกง เย่เฉินยังคงกังวลเรื่องเหอจือชิว เพื่อป้องกันไม่ให้เธอเกิดอันตราย เย่เฉินถึงกับต้องการออกเดินทางในตอนนี้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในซีเรียนั้นพิเศษมากจนเขาไม่รู้ว่าจะไปที่นั่นได้อย่างไร เมื่อคิดถึงเฉินเจอข่ายที่มีทรัพยากรที่แข็งแกร่งในทุกด้าน เย่เฉินก็พร้อมที่จะสอบถามเรื่องนี้กับเขา พร้อมกับเรื่องการจัดการกับตระกูลซูจะเอาอย่างไรต่อไป หลังจากที่เย่เฉินมาถึงเขาก็ตรงไปที่สำนักงานของเฉินเจอข่าย ในเวลานี้ซูโชเตายังคงรอโอกาสที่จะติดต่อกับอิโตะยูฮิโกะ อย่างไรก็ตามเพราะเขาแอบเข้ามาในป่านจินฮันกง อย่างเงียบๆจนถึงตอนนี้เขายังอยู่ในห้องและไม่กล้าโผล่หัวออกไปไหน ตู้ไห่ชิง ซูจื้อหยูและซูรัวลี่ก็พักอยู่ในโรงแรมนี้เช่นกัน เย่เฉินมาถึงสำนักงานของเฉินเจอข่ายทันทีที่พบกันเฉินเจอข่ายก็รีบรายงานว่า นายน้อยเฉินได้ส่งคนไปเฝ้าจับตาดูปู่กับหลานชายอย่างลับๆแล้วนะครับ เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงที่สง่างาม สองคนนี้ถูกส่งมาจากตระกูลซูและผมคิดว่าพวกเขาน่าจะมองหาเบาะแสของผม ดังนั้นคุณต้องจับตาดูอย่าคลาดสายตา อีกอย่างพยายามจับตาดูคนที่เดินทางเข้ามาจินหลิงด้วย ทันทีที่เฉินเจอข่ายได้ยินเรื่องนี้เขาก็พูดขึ้นทันทีด้วยความโกรธว่า นายน้อยคนสองคนนี้กล้าที่จะต่อต้านท่าน ให้เฉินจัดการเลยไหมครับ เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างแผ่วเบา ชายสองวัยนี้ควรจะเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ย และพวกเขายังคงมีคุณธรรมอยู่บ้าง ก่อนอื่นเพียงจับตาดูว่าทั้งสองคิดจะทำอะไรต่อไป เฉินเจอข่ายรีบพูดว่า ครับนายน้อย เย่เฉินพยักหน้าและถามเขาว่า อย่างไรก็ตามประธานเฉินไม่ทราบว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ในซีเรียบ้างไหม ซีเรียเหรอ เฉินเจอข่ายพูดอย่างประหม่า นายน้อยทำไมจู่ๆท่านถึงสนใจสถานที่นั่นล่ะ เย่เฉินหัวเราะและพูดว่า ผมจะไปที่นั่น อะไรนะ เฉินเจอข่ายอุทานและโพล่งออกมา นายน้อยคุณล้อเล่นหรือเปล่า เย่เฉินพยักหน้า ผมพูดจริงและอาจจะไปเร็วๆนี้ นี่ เฉินเจอข่ายคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วโพล่งออกมา สถานที่นี้อยู่ในภาวะสงครามไม่มีเครื่องบินผ่านเส้นทางนั้น เย่เฉินพูดอย่างช่วยไม่ได้ มีเหตุฉุกเฉินบางอย่างที่ผมต้องไปและเวลามีจำกัด โปรดช่วยผมค้นหาว่ามีเส้นทางที่น่าเชื่อถือกว่านี้หรือเปล่า ที่จะช่วยให้ผมไปถึงเมืองดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรีย โดยเร็วที่สุด บทที่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อได้ยินเรื่องนี้เฉินเจอข่ายก็ไม่ยืนกรานเย่เฉินอีกต่อไปแต่หยิบมือถือออกมาและโทรออกหลายหมายเลขทันที หลังการโทรเฉินเจอข่ายพูดกับเย่เฉินว่า นายน้อยเฉินปรึกษากับเพื่อนและสอบถามช่องทางบินไปแล้วครับ หากท่านต้องการไปซีเรียตอนนี้เส้นทางที่เป็นไปได้คือบินไปตุรกีหรืออิรักก่อนแล้วจากนั้นเดินทางออกจากสองประเทศนี้เข้าซีเรียโดยทางบก พูดเสร็จเฉินเจอข่ายก็พูดอีกครั้งว่า แต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือตุรกีอยู่ทางเหนือของซีเรีย และอิรักอยู่ทางตะวันออกของซีเรีย แต่ดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของซีเรีย นั่นคือไม่ว่าคุณจะเดินทางออกจากอิรักหรือตุรกี ต้องเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร นอกจากนี้ภูมิประเทศในตะวันออกกลางมีความกันดารและการคมนาคมขนส่งไม่สะดวก การเดินทางคนเดียวใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมง เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดว่า ถ้าผมจำไม่ผิดทางตะวันตกของซีเรียควรจะติดกับเลบานอนไม่ใช่หรือ และเมืองหลวงของทั้งสองประเทศก็อยู่ใกล้กันมาก ระยะทางเป็นเส้นตรงไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ดังนั้นให้บินไปเลบานอนก่อนเข้าซีเรียจากเลบานอนจะง่ายกว่าไหม เฉินเจอข่ายพยักหน้าและกล่าวว่า นายน้อยเรื่องนี้เมื่อครู่นี้เฉินถามแล้วตามทฤษฎีแล้ว เลบานอนอยู่ใกล้กับดามัสกัสมากกว่าก็จริง แต่เส้นทางบินจะต้องผ่านน่านฟ้าของซีเรียไปนะสิครับ ตอนนี้กองกำลังทหารของรัฐบาลซีเรียและฝ่ายต่อต้านกำลังยิงถล่มกันอย่างหนัก และทั้งสองฝ่ายต่างก็มีปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ดังนั้นเครื่องบินพาณิชย์ของประเทศใดๆก็ตามไม่กล้าบินผ่านน่านฟ้าซีเรีย ทั้งหมดจะหลีกเลี่ยงเส้นทางบินอ้อม ตามเส้นทางการบินเมื่อต้องเลี่ยงซีเรียระยะการบินจะเพิ่มขึ้นเกือบ สองพัน กิโลเมตร ด้วยวิธีนี้เครื่องบินไอพ่นธุรกิจของเราที่จินหลิงไม่สามารถบินรวดเดียวได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมองหาสนามบินที่จะแวะพักระหว่างทางเพื่อเติมน้ำมัน ในกรณีนี้จะต้องมีการประสานงานเพิ่มเติมที่สนามบินสำหรับการแวะพัก จากนั้นเมื่อเครื่องลงจอดเติมน้ำมันจะต้องมีการตรวจสอบเครื่องตามปกติ จะเกิดความล่าช้าประมาณ หนึ่งหรือสองชั่วโมง และเมื่อไปถึงเลบานอนก็ยังมีปัญหาใหญ่อยู่ เพราะสนามบินมันใกล้กับซีเรียชายแดนถูกปิดชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม หากคุณต้องการเดินทางจากเลบานอนไปยังซีเรีย ทำได้เพียงแอบข้ามพรมแดน เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวอย่างเคร่งขรึม แม้ว่าต้องแอบข้ามพรมแดนผมก็จะไป เพราะระยะทางตรงน้อยกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรจะช่วยประหยัดเวลาได้มาก เฉินเจอข่ายรีบพูด นายน้อยการข้ามพรมแดนไม่ใช่เรื่องตลกทั้งสองประเทศได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนา ในช่วงเวลาที่เกิดศึกสงครามหากมีใครข้ามพรมแดนอย่างผิดกฎหมาย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิที่จะยิงโดยตรง ยิ่งกว่านั้นตอนนี้ซีเรียเปิดศึกสงครามกันอย่างหนักระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายต่อต้าน สถานการณ์ซับซ้อนเกินไปและยากที่จะเจาะเข้าไปนะครับ เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างใจเย็นว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาผมมีวิธีการเอาตัวรอดที่จะข้ามพรมแดน หลังจากพูดจบเย่เฉินก็พูดออกมาอย่างกังวล สิ่งที่สำคัญที่สุดคือระยะเวลาบินนานเกินไป ปกติต้องบินอย่างน้อย เก้า ชั่วโมง นี่ก็นานอยู่แล้วหากยังใช้ทางอ้อมจะต้องเสียเวลาอีก สองหรือสาม ชั่วโมง กุญแจสำคัญคือจะต้องมีจุดแวะพักตรงกลางระหว่างทาง จะเสียเวลาเพิ่มอีก หนึ่งหรือสอง ชั่วโมง เมื่อรวมๆกันแล้วจะใช้เวลาอย่างน้อย สิบสาม หรือ สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อบินไปเลบานอน มันนานเกินไปผมเกรงว่ามันจะไม่ทันการ เฉินเจอข่ายก็ตกอยู่ในห้วงความคิดลึกๆเขาครุ่นคิดอยู่นานและทันใดนั้น เขาก็นึกถึงบางสิ่งและโพล่งออกมา นายน้อยปิ๊งไอเดียแล้วครับในปัจจุบันมีทางเดียวที่จะช่วยให้ท่านบินจากจินหลิงไปเลบานอนในสี่หรือห้าชั่วโมง แผนการนี้เฉินไม่มีอำนาจตัดสินใจ มีเพียงนายน้อยเท่านั้นที่ทำได้ เย่เฉินรีบถาม แผนอะไร เฉินเจอข่ายรีบพูด นายน้อยจำได้ไหมครับเมื่อตอนที่เราไปที่ภูเขาฉางใบเพื่อซุ่มโจมตีราชาสวรรค์ทั้งแปดล่วงหน้า เฉินเคยบอกว่าปู่ของท่านใช้เงินเป็นจำนวนมากซื้อเครื่องบินคองคอร์ด ความเร็วในการบินของคองคอร์ดอยู่ที่ สองจุดห้า เท่าของการบินพาณิชย์ทั่วไปนอกจากนี้คองคอร์ดที่ปู่ของท่านซื้อยังได้รับการดัดแปลงและอัปเกรดเป็นพิเศษเพื่อลดน้ำหนักของเครื่องบินและเพิ่มถังความจุน้ำมันเครื่องบิน การเติมน้ำมันเพียงครั้งเดียวบินได้ไกลถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรด้วยความเร็วกว่าเสียง ไม่ต้องลงจอดเติมน้ำมันกลางทาง ท่านจะไปถึงเลบานอนไม่น่าจะเกิน สี่ ชั่วโมง บทที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เครื่องบินคองคอร์ดผลิตออกมาทั้งหมด ยี่สิบ ลำเป็นเครื่องที่ใช้ในการพัฒนาอัปเกรดใหม่ หก ลำและเครื่องใช้ในการบินพาณิชย์ สิบสี่ ลำและภายใน สิบสี่ ลำหม่งพสุธาไปแล้ว หนึ่ง ลำ มีความเร็วเหนือเสียงเพียงรุ่นเดียวในโลกที่เปิดใช้งานเชิงพาณิชย์ได้อย่างแท้จริง สำหรับคนหนุ่มสาวหลายคนพวกเขาอาจไม่รู้จักเครื่องบินรุ่นนี้เลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเครื่องบินรุ่นนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มาหลายสิบปีแล้ว เมื่อดูกฎการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมนุษย์ในช่วง สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมา เราจะพบปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนั่นคือในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้คนค่อนข้างอนุรักษ์นิยมเทคโนโลยีสมัยก่อนที่มีความแรง อย่างไรก็ตามในช่วงสงครามเย็นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นยุคทองที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมนุษย์เติบโตและพัฒนาอย่างดุเดือด ผู้คนในยุคนั้นแสดงความกระตือรือร้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในยุคที่การประมวลผลของคอมพิวเตอร์เริ่มพัฒนา ในตอนนั้นสหภาพโซเวียตได้ส่งนักบินอวกาศขึ้นสู่อวกาศ และสหรัฐอเมริกาได้ส่งมนุษย์อวกาศไปยังดวงจันทร์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เครื่องบินคองคอร์ดที่บินได้เร็วกว่าเสียงถึงสองเท่าได้ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการ ในขณะนั้นผู้คนต่างชื่นชอบเครื่องบินที่บินเหนือเสียงที่ความเร็ว สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ในปัจจุบันนี้เครื่องบินพาณิชย์ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงในการบินจากเยนชิงไปจินหลิง แต่ถ้าคุณนั่งเครื่องบินคองคอร์ดใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ถึงแม้เครื่องบินรุ่นนี้จะเร็วมากแต่น่าเสียดายการสิ้นเปลืองน้ำมันก็หนักเอาการ ด้วยวิกฤตเศรษฐกิจและอุบัติเหตุการบินที่ร้ายแรง เครื่องบินรุ่นนี้จึงถูกปลดประจำการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และหายไปจากโลกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีเครื่องบินรุ่นนี้อยู่ แต่เครื่องบินหลายลำได้รับการบำรุงรักษาไว้อย่างดี ยิ่งกว่านั้นโดยไม่มีข้อยกเว้นทั้งหมดกลายเป็นของเล่นสุดพิเศษของคนรวยระดับสูงสุด เย่จงชวนปู่ของเย่เฉินมีหนึ่งลำ เครื่องบินคองคอร์ดลำนี้เขาใช้ทรัพยากรทางการเงินมหาศาลในการเปลี่ยนแปลงและบำรุงรักษา จนถึงปัจจุบันมีค่าใช้จ่ายหลายสิบล้านหยวนในค่าบำรุงรักษาพื้นฐานต่อปี อย่างไรก็ตามเย่จงชวนใช้เงินเป็นจำนวนมากกับเครื่องบินลำนี้ แต่มันยากสำหรับเขาที่จะได้บินปีละครั้ง อย่างไรก็ตามสำหรับตระกูลใหญ่ๆระดับบนเครื่องบินประเภทนี้มีความหมายเดียวกับอาวุธนิวเคลียร์ในประเทศใหญ่ๆสามารถเก็บไว้ได้นานหลายปีหรือหลายสิบปี แต่ทันทีที่มีเหตุการณ์สำคัญสามารถนำไปใช้ได้ทันที ดังนั้นเฉินเจอข่ายจึงคิดวิธีนี้ตราบใดที่เย่จงชวนเต็มใจที่จะให้เย่เฉินยืมเครื่องบินคองคอร์ดนี้เย่เฉินจะถูกส่งไปยังซีเรียภายในสี่ชั่วโมงครึ่ง อย่างไรก็ตามเย่จงชวนให้ความสำคัญกับเครื่องบินลำนี้มาก เขาไม่เคยให้ใครใช้มันนอกจากตัวเขาเอง แม้แต่ลูกๆของเขาก็ไม่มีโอกาสเอาตูดไปสัมผัสมัน และเฉินเจอข่ายเป็นเพียงโฆษกของตระกูลเย่ในจินหลิงเขาไม่สามารถแม้แต่จะติดต่อกับเย่จงชวนได้โดยตรงดังนั้นเย่เฉินจึงสามารถพูดคุยกับเย่จงชวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เท่านั้น เย่เฉินตื่นขึ้นทันทีด้วยคำพูดของเขา เขาซ่อนความตื่นเต้นไม่ได้และโพล่งออกมา ดีมาก หากมีคองคอร์ดเราสามารถประหยัดเวลาได้มากกว่าครึ่งในคราวเดียว ขณะที่เขาพูดเขาก็หยิบมือถือออกมาทันทีแล้วพูดว่า ผมจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้และผมจะขอยืมเครื่องบินลำนี้ด้วย เฉินเจอข่ายพูดด้วยความเป็นห่วง นายน้อยว่ากันว่าปู่ของคุณรักเครื่องบินลำนี้มากกว่าลูกและภรรยาด้วยซ้ำนะครับ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครเคยยืมมันได้ และไม่มีใครใช้มันเลยนอกจากตัวเขา ตอนนี้เฉินกังวลว่าเขาจะไม่ยอมให้นายน้อยยืมนะสิครับ เย่เฉินกล่าวอย่างเคร่งขรึม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะยืมให้ได้ ถ้าไม่ให้ผมยืมผมจะไม่ไปเหยียบตระกูลเย่ไม่เชื่อก็ลองดู หลังจากพูดเขาก็โทรหาเย่จงชวนปู่ของเขาทันที บทที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โทรศัพท์ดังขึ้นเพียงสองครั้งและเชื่อมต่อทันที เย่จงชวนถามอย่างมีความสุข เฉินเอ๋อวันนี้คิดยังไงถึงโทรหาคุณปู่ได้ เย่เฉินตรงไปที่หัวข้อและพูดว่า ผมมีอะไรอยากจะขอความช่วยเหลือครับ เย่จงชวนกล่าวโดยไม่ลังเล โอ้นายกับคุณปู่จะสุภาพไปทำไมมีอะไรก็ว่ามาตราบใดที่ไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็ไม่มีปัญหาแน่นอน เย่เฉินกล่าวว่า พอดีผมรีบผมต้องไปเลบานอนทันทีผมได้ยินมาว่าคุณมีเครื่องบินคองคอร์ด ผมอยากจะขอยืมมัน หือ เย่จงชวนลังเลอยู่ครู่หนึ่งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ยิ้มและกล่าวว่า ที่จริงแล้วเฉินเอ๋อถ้านายต้องการยืมเครื่องบินส่วนตัวของปู่ มีอีกเครื่องนะโบอิ้งเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดที่หรูหราและอลังการมาก นายสนใจไหม มีเพียงลำนี้เท่านั้นค่าใช้จ่ายในการดัดแปลงภายในหลายร้อยล้านหยวนเชียวนะไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่ปู่จะบอกนายว่านี่คือพระราชวังลอยฟ้า ห้าห้าห้า เออ เย่เฉินกล่าวอย่างหนักแน่น ไม่ผมขอยืมคองคอร์ดเท่านั้น เย่จงชวนถอนหายใจและกล่าวว่า โอ้เครื่องบินลำนั้นมันเก่าเกินไป พูดตามตรงมันผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มันแก่กว่านายมากนะเครื่องบินยิ่งเก่าเท่าไหร่ความปลอดภัยก็จะน้อยลงเท่านั้นนะ เฉินเอ๋อรักนะจึงบอก เย่เฉินไม่คิดว่าเย่จงชวนจะเล่นลิ้นลีลาขนาดนี้ ดังนั้นเขาจึงบอกว่าผมต้องการเครื่องบินที่บินจากจินหลิงไปยังเลบานอนภายในเวลาไม่ถึงสี่ชั่วโมงครึ่ง นี่ อะไรนะ เย่จงชวนพูดอย่างเชื่องช้า เวลาสี่ชั่วโมงครึ่งนั้นมันเร็วเกินไป ช่วยหยวนหยวนกว่านั้นหน่อยได้ไหม เย่เฉินถามเขากลับว่า โอเคผมจะไม่พูดมากสรุปจะให้ผมยืมไหม ผมอุตส่าห์ขอยืมดีๆแล้วนะเนี่ยถ้าไม่ให้ผมยืมพิธีบูชาบรรพบุรุษผมก็จะไม่ไปนอกจากนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่การยืมเครื่องบินก็ยังลำบากใจขนาดนี้ เรื่องอื่นจะขนาดไหน ในอนาคตผมจะไม่ไปเหยียบตระกูลเย่ เมื่อเย่จงชวนได้ยินเรื่องนี้เขากัดฟันและพูดโดยไม่ลังเลว่า โอ้เฉินเอ๋อใจเย็นๆก่อนนะ แค่ยืมเครื่องบินเหรอทำไมคุณปู่จะไม่ให้ยืมล่ะ ถ้ายังไงปู่จะให้ลูกเรือเตรียมตัวให้พร้อม และบินตรงไปยังจินหลิง ฉันมีลูกเรือสองทีมที่สแตนบายที่สนามบินในสองกะ พร้อมที่จะขึ้นเครื่องเมื่อไรก็ได้ พอใจหรือยัง เสียงของเย่เฉินเบาลงและเขากล่าวว่า โอเคถ้าอย่างนั้นพิธีบูชาบรรพบุรุษอันยิ่งใหญ่ แล้วเจอกัน เย่จงชวนถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดด้วยรอยยิ้ม เฉินเอ๋อว่างๆแวะมาเยี่ยมปู่หน่อยนะทุกคนคิดถึงนายมาก เย่เฉินยอมรับอย่างไม่เป็นทางการและกล่าวว่า ตกลงหลังจากพิธีบูชาบรรพบุรุษผมจะไปเยี่ยมพวกคุณบ่อยๆ เย่จงชวนรีบพูด ดีๆ หลังจากพูดแล้วเขาถามอีกครั้ง เฉินเอ๋อนายกำลังจะไปทำอะไรในเลบานอนต้องการความช่วยเหลือจากคุณปู่หรือเปล่า เย่เฉินนึกถึงคำถามที่เขาเพิ่งคุยกับเฉินเจอข่ายและถามว่า ไม่ทราบว่าคุณจะช่วยผมเคลียร์ความสัมพันธ์เพื่อที่ผมจะได้ออกจากเลบานอนและไปซีเรียอย่างราบรื่นได้ไหม นายกำลังจะไปซีเรียหรือ เย่จงชวนถามด้วยความประหลาดใจ มีสงครามเกิดขึ้นที่นั่นนายจะไปทำอะไรที่นั่น เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น ผมมีเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการ เย่จงชวนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ปู่ก็พอมีเส้นสายที่เลบานอน เอาเป็นว่าปู่จะเคลียร์ทางให้นายและสัญญาว่าจะทำให้เสร็จก่อนที่นายจะไปถึงเลบานอน ปู่รับประกันว่าหลังจากที่นายไปถึงเลบานอนแล้ว นายสามารถข้ามไปยังซีเรียได้โดยตรง